จะเป็นโฮมสเตย์ ตอนนี้เราเข้ามาสู่กัน อี พี ที่สองของเชียงใหม่ นี่ เจอกันครับ เจอกัน อี พี ที่สองนี้เดี๋ยวเราจะไปที่แม่แมะ ตอนนี้เราโทรหาเจ้าของรีสอร์ทละเรียบร้อย เจ้าของรีสอร์ทมารับเราก็ให้พี่รถตู้จากกรุงเทพ มาส่งเราที่อ่าปตทปตทอะไร แม่แตงปตทแม่แตง ตอนนี้ อี พี สองเนี้ย เราก็มาลุยมีนน้องแบงค์แล้วก็ใครวะบอลแล้วก็บอลในรถแล้วก็แบงค์ แล้วก็ อิ๋วแล้วก็บี ตอนนี้เรามีกันอยู่ หกคน เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่แม่แมะ ไป พักผ่อนอีกสักหนึ่งคืน โอเคเดี๋ยวว่ากัน บ๊ายบายเจอกันกรุงเทพ ขึ้นเขากันมาแล้ว ถึงแล้วแม่แม่โฮมแม่แม่โฮม แม่แม่โฮมสเตย์ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู ที่พักของเรา ติดริมน้ำ นี่แม่แม่ อุ้ยที่นี่โล่งกว้างเลย นี่ติด ริมน้ำติดแม่น้ำ เดี๋ยวเราก็จอดรองเท้ากันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกัน พี่เจ้าของบริการดีมากๆและใจดีมาก ไปรับเรา นี่ก็จะเป็น ห้อง แต่ละห้อง นี่ นี่
ชีวิตแบบตื่นเต้นมาก
โอ้โห ไป ติดริมน้ำ เดี๋ยวพาไปเดินดู <laughs> ร้านกาแฟของพี่เขา นี่ก็จะมีเครื่องโม่ รุ่นเก่า แล้วก็จะเป็นบาร์กาแฟ อันนี้จะเป็น product ของพี่เขา เป็นกาแฟของไร่พี่เขาเอง นี่เดี๋ยวจะให้พวก ซื้อลอง ซื้อลองดู ไปเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง นี่ก็คือ อีกจุดหนึ่ง ของด้านล่างไว้สำหรับนั่งกินกาแฟแล้วก็เล่นน้ำ ตรงนี้ได้ทั้งหมด ข้างบนก็จะเป็นโฮมสเตย์ของพี่เขาเอง และข้างบนนู้นก็จะเป็นไร่กาแฟของพี่เขาที่พี่เขาปลูกไว้ทำกาแฟ นี่ชาวแก๊งเราก็มานั่ง เล่นกัน
ออกไป
ของสัมภาระทุกอย่าง เพื่อที่จะ ให้มันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอกินหมูกระทะ นี่เราอาบน้ำเสร็จแล้ว นี่ ทาง รีสอร์ทเท่าไหร่นะหัวละเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะมี หมูกระทะ หมูกระทะให้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ต่อหัวแล้วก็รีสอร์ทข้างบนอีก คุ้มมากเจ้าของนิสัยดีมากบริการดีมาก ลองดู เราก็กินกันอิ่มเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู วิวข้างล่าง ที่พักเราอยู่ห้องบนกันหมดเลย ข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งกินอาหารและร้านกาแฟ อาจจะเป็นอีก อี พี หนึ่งไปสันป่าเกี๊ยะหรือไม่ก็ อี พี นี้ ไปเลย โอเค ไว้เจอกันขอนั่งกินเหล้าละ เช้านี้เราตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ กำลังขึ้นเลยเนาะ แบง เรากำลังจะขึ้นสันป่าเกี๊ยะนะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ สันป่าเกี๊ยะ
นั่นไงบนถ่ายตรงข้างล่าง
หุ้ยนู่นไงมีเต็นท์อยู่ข้างล่างอีก
ใช่ใช่วิวมุมถ่ายจะอยู่ข้างล่างแต่ไม่
โอ้อากาศหนาวมากอยู่ที่ สิบแปด สิบเก้า องศาตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นทางฝั่งนู้น นู่นภูเขาเราก็เอามาดูเราจะมองเห็น เขาดอยหลวงเชียงดาวอยู่ตรงหน้าเราเลย สวยมากหมอกอยู่ข้างบนเยอะมาก ของบนดอยหลวงเชียงดาวเดี๋ยวดูข้างหน้านู่น นู่นตรงนู้นก็คือดอยหลวงเชียงดาว ที่มีหมอก อยู่ข้างบน สวยมาก ขึ้นแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงกันแล้ว บ๊ายบาย ขนส่งเชียงดาว นั่งรอรถ สองแถว เพื่อที่จะไป อา อาเขตเพื่อที่จะไปต่อรถต่อที่อาเขตเพื่อที่จะกลับกรุงเทพ แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกับนครปฐมสัมพาน ก็รอรถบ่ายหนึ่ง น่าจะถึงน่าจะขับรถประมาณชั่วโมงหน่อยๆราคาอยู่ที่สี่สิบสี่บาทต่อคน ประมาณโดยประมาณสี่สิบสี่บาท โอเค ตอนนี้รถก็มาแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นรถกัน ไป โอ้ยโอ้ยติดติด เราอยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวต้องขอพักก่อน เหนื่อยแค่ยกกระเป๋าก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างทางไปเรื่อยๆแล้วกัน ไปตอนนี้เราก็ ถึงที่หมาย แล้วลงรถอันนี้ที่ไหนนะพี่
ช้างเผือกครับผม
ฮะ
ช้างเผือกครับ
ช้างเผือกอ๋อโอเคครับพี่เจอกันสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีขนส่ง
ครับผม
ช้างเผือก แล้วเดี๋ยวเราก็จะ แวะไปหาอะไรกินกันก่อน รถแดง
เขตรถไฟกาดหลวง
คันไหนวะ
อ๋อ
นู่นนู่นรถแดงคันนู้น ขึ้นรถแดงกันมาแล้วนะ ค่ารถแดงไปอาเขตตกคนละสามสิบบาท ไปลุย ตอนนี้เราก็ถึงที่เอ่อ อาเขตแล้วตอนนี้เพื่อนเรากำลังจะ ไปซื้อ บัตรที่เราจองกันไว้นู่นไปเอาบัตร เดี๋ยวเราจะเดินมากิน ข้าวซอย แต่ไม่ใช่ของร้าน Netflix แต่เห็นเขาบอกว่าอร่อยกันลองมาลองกินก่อน ร้านอาหาร ป้านี ไป มีโมกาพอตด้วย เดี๋ยวไปลอง กินไหมเนี่ย ไม่รู้ เออมาถึงที่แล้วเราต้องโดนอีกวะ ไป มาถึงที่แล้วเราต้องลอง ตอนนี้เราก็สั่ง ข้าวซอยเนื้อมา ทุกคนเลย ถือว่ามาถึงเชียงใหม่ ได้กินข้าวซอยแล้ว วันนี้กินไปสองมื้อละ กินอีกมื้อหนึ่ง ไปเดี๋ยวมารับประทานกัน นี่ ได้มาแล้ว พร้อมกับเดอะแก๊งเรา ไป ขึ้นรถกัน ขึ้นรถขึ้นรถ ข้างบนใช่ปะ เนี่ย เราก็อยู่บนรถกันแล้ว มาเหลือกันอยู่สี่คน เดี๋ยวเจอกันนครปฐมสามพราน นี่ตอนนี้เวลา ประมาณตีห้ากว่า เราก็นี่เราก็ถึงแล้ว สถานีขนส่ง เดี๋ยวเราก็หาแท็กซี่หรือรถตู้กลับบ้านโอเคจบทริป